สวัสดีครับวันนี้นะครับผมเราก็จะมาทำแกงเขียวหวานครับผม แฟนผมก็จะมาทำแกงเขียวหวานให้รับประทานนะครับผม เนี่ยแม่ครัวกำลังหั่นมะเขืออยู่ครับผม โหแดดกันจ้าจ้าหน่อยนะครับวันนี้ หั่นมะเขือแช่น้ำนะครับผม แล้วก็มีไก่นะครับที่เราหั่นไว้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันตอนหั่นอุปกรณ์เสร็จเลยนะครับผม เนี่ยหั่นแช่น้ำแบบนี้นะครับผมไม่ให้มะเขือมันดำนะครับผม เด็ดใบโหระพานะครับผม เอาไว้ใส่ แกงเขียวหวานของเรานะครับผมสดๆใหม่ๆครับโหระพา ที่เด็ดของเรานะครับใส่ไปเลยครับผงแกงเขียวหวานซองนะครับผม ปื๊ดพอน้ำเดือดใส่ลงไปเลยครับผม อัตราส่วนก็ตามที่ซองบอกเลยนะครับผม ใส่เสร็จแล้วก็คนครับผม เสร็จแล้วเราก็จะใส่ไก่ลงไปเลยครับผม แล้วก็ปล่อยให้ไก่สุกก่อนนะครับ แล้วก็ใส่มะเขือตามลงไปเลยนะครับผมให้มันสุกเลยครับมะเขือต้องสุกๆถึงจะอร่อยครับผม พอไก่เริ่มสุกนะครับมะเขือเริ่มสุกแล้วก็ปรุงนะครับผมใส่น้ำตาลลงไปเลยครับผม เพิ่มความหวาน2 ช้อนโต๊ะครับผม ชอบหวานมากใส่มากชอบหวานน้อยใส่น้อยนะครับผม น้ำปลาลงไปครับผมเพิ่มความเค็มครับผม และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมคือ รสดีนะครับผมใส่ลงไปเลย คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับผมดูครับตอนนี้น้ำเริ่มแห้งมันก็เริ่มข้นลงมาครับผม
ได้ละมะเขือ
สุกแล้วครับผมใส่ใบโหระพาลงไปครับผม เสร็จแล้วนะครับผมแกงเขียวหวานของเรานะครับผม หอมมากครับผมพร้อมรับประทานนะครับผมมาดูตอนตักใส่จานกันเลยนะครับผมครับเสร็จเรียบร้อยนะครับผมแกงเขียวหวานของเรานะครับ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม น่ารับประทานมากครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ 10ทิศ channel นะครับผมขอบคุณที่รับชมรับฟังครับขอบคุณครับ
หนึ่งสอง